บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดวิธีแก้ท้องเสีย ทั้งเตือนท้องเสียไม่จำเป็นต้องกินยา ให้ดื่มนมเปรี้ยวหรือน้ำอัดลมใส่เกลือ เชื่อว่าจะช่วยให้อาการท้องเสียดีขึ้นได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 เตือนโรคท้องเสียจากโรต้าไวรัสระบาดในผู้สูงอายุจริงหรือ
อันนี้ไม่จริงครับ ส่วนใหญ่แล้วโรต้าไวรัสเป็นโรคของเด็ก โอกาสที่จะเป็นในผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุน้อยมาก ถ้าเป็นโรต้าไวรัสจะเริ่มด้วยมีไข้แล้วอาเจียน แล้วจึงท้องเสีย โนโรไวรัสเนี่ยคลื่นไส้ปวดมวนในท้อง แล้วก็ตามด้วยท้องเสีย คล้ายอาหารเป็นพิษ ทั้งโนโรและโรต้าไวรัสป้องกันด้วยการดูแลสุขอนามัย ล้างมือ รับประทานอาหารที่สุกที่สะอาด
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อ เพราะเป็นข้อมูลที่สร้างความเข้าใจผิดได้ โรต้าไวรัสมักเกิดขึ้นกับเด็กเล็กเป็นส่วนใหญ่ ส่วนไวรัสที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียในผู้ใหญ่และผู้สูงอายุคือโนโรไวรัส ซึ่งเป็นคนละตัวกันกับที่แชร์นะครับ อันดับที่ 4 สิ่งที่ห้ามกินคู่กันทำให้ท้องอืดท้องเสียจริงหรือ เขาบอกกินของทอดกับแตงโมทำให้ท้องเสีย
กินคู่กันได้ครับ ของทอดกับแตงโม น้ำที่อยู่ในแตงโมเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะถูกขับออกได้ทางปัสสาวะ ไปรวมกับอาหารประเภททอดก็ไม่ได้ทำให้เกิดการท้องเสียแต่อย่างใด
ปูกับน้ำแข็งไสล่ะครับ เขาบอกทำให้ท้องเสีย
อันนี้ไม่จริงครับ กินได้กินคู่กันได้
และคู่สุดท้ายกินแอลกอฮอล์กับทุเรียนอาจทำให้ช็อกได้
ทุเรียนเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง แอลกอฮอล์เองเนี่ยก็เป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานสูง ก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อของทอดกับแตงโมปูกับน้ำแข็งไสสามารถกินคู่กันได้ไม่ได้ทำให้เกิดอาการท้องเสียแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องระวังคือทุเรียนไม่ควรกินคู่กับแอลกอฮอล์เพราะอาจเกิดอันตรายตามมาได้ต้องระวังนะครับอันดับที่ 3 น้ำอัดลมใส่เกลือแก้ท้องเสียได้จริงหรือ
ในเรื่องของน้ำอัดลมใส่เกลือคงไม่สามารถจะไปแก้หรือรักษาโรคท้องเสียได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นส่วนที่ช่วยบรรเทาภาวะการขาดน้ำในช่วงที่มีท้องเสียเท่านั้นเอง น้ำอัดลมมันก็จะมีน้ำตาล เติมเกลือเข้าไปก็จะมีโซเดียมครับ เพียงแต่ว่าจะขาดเรื่องของเกลือแร่โพแทสเซียม ก็คือถ้าในยามที่เราไม่มี ORS ครับเราก็สามารถที่จะใช้น้ำอัดลมใส่เกลือเพื่อทดแทนน้ำแล้วก็เกลือแร่ไปเป็นการชั่วคราวจนกว่าเราจะหา ORS ได้ หากเป็นไปได้นะครับ อยากให้ดื่มน้ำผงเกลือแร่โดยตรงเลยจะดีกว่า
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การดื่มน้ำอัดลมใส่เกลือเป็นเพียงการบรรเทาอาการสูญเสียน้ำและเกลือแร่บางส่วนของร่างกายไม่ได้ทำให้อาการท้องเสียหายเร็วขึ้นแต่อย่างใดเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ อันดับที่ 2 ดื่มนมเปรี้ยวแก้ท้องเสียได้จริงหรือ
ในช่วงที่เราท้องเสียเนี่ยครับโดยมากแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะหายได้เองอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของนมเปรี้ยวเนี่ยซึ่งโดยองค์ประกอบก็จะมีเรื่องของนมน้ำตาล เชื้อจุลินทรีย์ โดยทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมีส่วนช่วยได้ครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดในการที่จะใช้แล้วเกิดผลเกิดประโยชน์อย่างชัดเจน นมเปรี้ยวนี่ไม่แนะนำช่วงที่ท้องเสียนะครับแม้ว่าจะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ แต่ว่าด้วยความที่มีส่วนประกอบของนมอยู่ อาจจะทำให้อาการท้องเสียแย่ลงได้ครับ
ซึ่งสิ่งที่ควรทำจริงๆเมื่อมีอาการท้องเสีย
ภาวะท้องเสียเฉียบพลันก็ทำให้การดูดซึมน้ำและเกลือแร่เสียไป เราต้องทานเกลือแร่ที่จะชดเชยเข้าไป แต่ว่าในแง่ของการรักษาภาวะพวกนี้เป็นแล้วก็สามารถที่จะหายได้เอง โดยที่ไม่ต้องไปกินอะไรเพื่อที่จะแก้ภาวะท้องเสียนั้น
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในนมเปรี้ยวมีประโยชน์ต่อภาวะท้องเสียฉับพลันจริง แต่ทั้งนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการศึกษา ซึ่งต้องรอการศึกษาที่แน่ชัดต่อไปนะครับ และอันดับที่ 1 ท้องเสียไม่ต้องกินยาจริงหรือ
ในคนที่มีอาการรุนแรงนะครับ การให้ยาในคนไข้กลุ่มนี้ผมว่ามีความจำเป็น แต่ในคนที่มีอาการที่ไม่รุนแรงสามารถที่จะไม่ต้องทานยาได้ครับ
ที่เขาบอกว่ากินยาแก้ท้องเสียอาจมีผลข้างเคียงทำให้ท้องอืดนี่จริงเหรอครับ
ก็ไม่ควรจะกินยาในลักษณะที่ไปยับยั้งการขับถ่าย การที่อาเจียนหรือท้องเสียออกมาเป็นการกำจัดสารพิษที่อยู่ในกระเพาะหรือว่าลำไส้จึงควรที่จะขับถ่ายออกมา ไม่ควรจะไปกินยาหยุดถ่าย จะเป็นการยับยั้งกระบวนการนี้ซึ่งไม่ดีต่อร่างกาย
คุณหมอยังแนะวิธีป้องกันท้องเสียแบบนี้ด้วยครับ
ก็เนื่องจากท้องเสียเกิดจากการที่เราบริโภคเอาพิษหรือว่าตัวเชื้อโรคที่ปนเปื้อนในอาหารเข้าไป ดังนั้นเนี่ยเราจึงควรเลือกรับประทานอาหารที่สุกสะอาดปรุงเสร็จใหม่ๆ รวมถึงกินร้อนช้อนกลางล้างมือคิดว่าสามารถช่วยป้องกันท้องเสียได้ครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนแชร์ต่อได้แต่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับว่าอาการท้องเสียหากไม่รุนแรงสามารถดูแลตัวเองให้หายได้โดยไม่ต้องกินยา อย่างไรก็ตามหากมีอาการรุนแรงมาก หรือเป็นต่อเนื่องยาวนานควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิตและคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่องได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sure and share ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์